สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชชาวิจารา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพิชชาวิจารา รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งศูนย์สามหกสามหก วันนี้จะมานำเสนออาหารเชื้อชาติสเปน ชื่ออาหารว่า Paella Valenciana ค่ะ ปาเอล่านั้นนะคะ มีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศสเปนค่ะ ปาเอย่าเป็นอาหารหลักของสเปน คงเหมือนต้มยำกุ้งที่เป็นเมนู signature ของอาหารไทยนั่นเอง ปาเอย่ามีต้นกำเนิดมาจากวาเลนเซีย เมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกของสเปน คำว่าปาเอย่าในภาษาสเปน แปลว่ากระทะค่ะ ส่วนขอเสริมสภาพภูมิอากาศไปนะคะ สภาพภูมิอากาศในสเปนแบ่งเป็นสี่ลักษณะคือ ฤดูร้อนจะมีอากาศค่อนข้างร้อนอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงอากาศค่อนข้างอบอุ่น อุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า องศาค่ะ ฤดูหนาวค่อนข้างเย็นแต่จะไม่ถึงกับติดลบ ภูเขาบางแห่งมีหิมะปกคลุมโดยอุณหภูมิเฉลี่ยที่ สองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อันนี้เป็นแมปแสดงที่มาของปาเอล่าอาหารของประเทศสเปนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นพฤติกรรมและวัฒนธรรมการทานอาหารของชาวสเปนค่ะ ที่น่าสนใจมากกว่าเรื่องอาหารก็คือ วัฒนธรรมการทานอาหารของชาวสเปนนี่แหละค่ะ เพราะมันเป็นเอกลักษณ์เอามากๆ ถึงขนาดที่เรียกว่าแปลกในสายตาของชาวต่างชาติด้วยซ้ำ โดยเฉพาะเรื่องเวลากินข้าวในแต่ละมื้อที่แหวกจากประเทศอื่นๆไปซะหมด เพราะเขากินข้าวกันตอนบ่ายสองและกินข้าวเย็นกันตอนสามทุ่มค่ะ เกริ่นมาขนาดนี้แล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีวัฒนธรรมการกินแบบไหนกันแน่ ในมื้อเช้าของคนสเปนจะเน้นอาหารเบาๆ ไม่หนักมาก ซึ่งผู้ใหญ่ก็จะทานกาแฟ น้ำผลไม้ ขนมปัง แต่ถ้าเด็กๆก็นิยมทานคอนเฟลกกับนมหรือจะเป็นขนมปังเบาๆสบาย ส่วนมื้อกลางวันนั้นคนสเปนจะทานในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามค่ะ ส่วนมื้อเย็นก็จะทานอีกทีตอนบ่ายสามโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมื้อเย็น จะเป็นช่วงตอนสองทุ่มถึงสามทุ่มทุ่มค่ะ เพราะเกิดจากการที่ว่าชาวสเปนนั้นทานอาหารมื้อเที่ยงช้า มื้อเย็นก็คงต้องเลื่อนไปด้วยค่ะ ซึ่งมื้อเย็นของชาวสเปนนั้นก็จะอยู่ติดเป็นมื้อค่ำของชาวประเทศไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประวัติความเป็นมาของ Paella Valenciana ค่ะ ประวัติความเป็นมาของอาหารปาเอย่านะคะ ปาเอย่าหรือปาเอนยาดารอสกาตาลา เป็นชื่อเรียกอาหารประจำชาติอย่างหนึ่งของประเทศสเปน มีส่วนประกอบหลักที่สำคัญคือข้าวซึ่งนำไปหุงไม่ใช่ผัดนะคะ โดยนำไปหุงกับเนื้อสัตว์และเครื่องเทศด้วยน้ำสต๊อกในกระทะแบนใหญ่ ต้นกำเนิดของปาเอย่านั้นมาจากแคว้นบาเลนเซียค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวอันดับต้นๆของประเทศสเปน อาหารจานนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเรียบง่ายทางขนบธรรมเนียมและประวัติศาสตร์ของแคว้นบาเลนเซียได้เป็นอย่างดี หน้าตาของข้าวอาเปย่าเป็นข้าวเม็ดกลมๆสั้นๆ เหมือนข้าวญี่ปุ่น แต่รสสัมผัสกระด้างกว่าข้าวญี่ปุ่นค่ะ โดยการนำไปหุงกับเนื้อสัตว์และเครื่องเทศค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนผสมของ Paella Valenciana ค่ะ เริ่มต้นจากหนึ่งนะคะ ข้าวปาเอย่าค่ะ หรือจะใช้ข้าวหอมไทยแทนก็ได้ค่ะ ปริมาณหนึ่งถ้วย น้ำสต๊อกไก่ น้ำต้มกระดูกไก่ สองถ้วยครึ่งถึงสามถ้วยค่ะ กุ้งสด ปลาสดแล่เป็นชิ้นๆ ปลาหมึกหั่นแว่น รวม สี่ร้อย กรัม หรืออาหารทะเลอื่นๆ แล้วแต่ชอบ หอยแมลงภู่หรือหอยอย่างอื่น ใส่ทั้งเปลือกหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นมะเขือเทศหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหนึ่งถ้วยค่ะ ถั่วลันเตาแช่แข็งหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองของถ้วยค่ะ แล้วก็หัวหอมหนึ่งหัว กระเทียมสามกลีบสับละเอียดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเกลือและพริกไทยน้ำค่ะ ปรุงตามชอบนะคะ ต่อไปเป็นมะละกอหรือน้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะค่ะ พริกแดงหยาบสามเม็ดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนและวิธีการทำค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ พอร้อนดีแล้วใส่อาหารทะเลทั้งหมดลงไปผัด พอเริ่มสุกโรยเกลือเล็กน้อยใส่พริกไทยโหระพา ผักชีฝรั่งลงไปผัดแล้วรีบตักขึ้นใส่จานพักไว้นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ พอร้อนดีแล้วใส่ถั่วลันเตามะเขือเทศ ลงไปผัดพอสุกตักขึ้นพักไว้ นำกระทะขึ้นตั้งไฟใส่น้ำมันที่เหลือหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป พอกระทะร้อนใส่หัวหอมและกระเทียมลงไปผัดจนหอม แล้วใส่ข้าวใส่สีเหลือง ใส่สีอาหารผสมอาหารหรือผงขมิ้นโรยเกลือเคล้าให้ทั่วแล้วใส่น้ำสต๊อกไก่ เปิดไฟแรงประมาณ สิบห้า นาทีข้าวเริ่มเดือดให้เบาไฟแล้วนำส่วนผสมที่ตักพักไว้ในข้อสองลงไปผัดเคล้าให้ทั่วชิมรสแล้วนำกุ้งปลาหมึกหอยที่ผัดพักไว้มาเรียงไว้บนข้าวค่ะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างของ Paella Valenciana ตอนเสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ